โอ้ สวยไหมเพื่อนๆโอ้ด่างด่างด่าง โอ้งามขาด นี่ด่างสีหนึ่ง ไม่รู้ตัวไหนเลยนะครับ นี่กบกลางมันก้าวเลยโอ้ช่วยขาดตัวนี้ เอาสวัสดีครับผมพบกับผมเด็กในมงกันแล้วนะครับแล้วก็วันนี้ ผมได้ขึ้นมาเข้าที่ชันที่สุดครับแต่ว่าผมเคยพบมา ชันอย่างเร่งนะครับ ก็วันนี้ไม่มีเร่มานะครับผมเดี๋ยวว่า ขึ้นมานี่คือว่ามาไม้ด่างทุกชนิดนะครับถ้าพบต้นเร่เอาต้นนี้เนี่ย คือให้เป็นด่างอย่างเดียวนะครับ แต่ก็วันนี้ผมมีสปอนเซอร์นะครับรองเท้านะครับ ก็ถุมเหลียถึงก็ไม้ <laughs> ก็ตัวนะครับ สปอนเซอร์รองเท้าเลยฮ่าป้านไม้ ถ้าเรียกใช้ทีเดียวตัดเลยได้ของได้ปืนเอกเลย เอาโอเคครับเดี๋ยวเราไปหาไม้ด่างกันเลยนะครับใครที่ชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ ก็ไปรับชมกันเลยนะครับผม ตามมาเลยนะครับ นี่ครับก็มีนะครับกล้วยเถื่อนโหราก็มีนะครับ อันนี้พญาจงอางนะครับ เหล่เหมือนตำตาอีด่าง นะครับ แต่ไม่ด่างสิ มันเล่ว่าไกลๆว่าอีด่างนะครับเดินมาเลยนะครับ ตามมาเลย เพื่อนๆว่าด่างไม้นะครับ ช่วยคอมเมนต์มาด้วยนะครับ พญาจงอางนะครับ นี่ปันนี้ด่างไหม นะครับช่วยคอมเมนต์มาด้วย แล้วก็นี่มีอีกต้นนึงนะครับไอ้นี่ด่างนี้นะครับ ถ้าเป็นต้นอื่นดีใจเกือบตายนี่ไม่รู้เป็นไม้เลย นี่ครับด่างสีนี่นี่ด่างสีนี่ ไม่รู้ต้นอะไรเลยนะครับ ช่วยอากาศทำบนเรได้ไหม เออทำบนเรได้ น่าเอาไปจัง ขุดไปไม้ดีวะ ก็โอเคครับเดี๋ยวเราก็ ขุดไปไม้ดีวะ ขุดไปนะ โอเคครับเดี๋ยวผมจะขุดไอ้นี่ไปกับ ไม้นี่ครับไม่รู้ไม้เลยเละแบบนี้มันใบลำไยนะครับแต่ว่ามันด่าง ผมจะพาไปทำบอนไซด่างนะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆติดตามชมได้นะครับบอนไซด่างเดี๋ยวผมจะขุดไปเลย ลงทุนนะครับมีดรับมาแล้ว ถุงพลาสติกไม่ได้ปลามาแล้วเช่นเคยนะครับ ไม่รู้หลักลึกไหม กาดใจเลยเพื่อนๆเนอะลำ ก็ไม่ปลื้อกับเราไปเลี้ยงไว้ก่อนนะครับรากมันคาดใจเลยไม่รู้ตายไหม นะครับเดี๋ยวก็ ลองชำใจทุ่งดูนะครับ อืมผมไม่ได้ป่าจบมาเลยเสียดายกาดนะครับ อันนี้เป็นไม้ในป่าปามนะครับเพื่อนๆอย่าเที่ยวว่าแล้วว่าเออมันช่วยตามธรรมชาติถึงว่าเป็นผือเขาเขาฉีดยาหญ้าตายเม็ดนะครับไม่ต้องกลัวนะครับ ซึ่งผมเอาไปปลูกก็มีประโยชน์นะครับถ้ารสก็ดีถ้าไม่รสก็เลวไปนะครับ แต่หน้าไม่ตายนะครับเพื่อนๆว่าตายไหมคอมเมนต์มา แต่ผมว่าหน้าไม่ตาย แต่รากเกลียวมันกล้าแต่เออหลักจุดกล้าแต่เลยเอาโอเคครับเดินตามมาเลยนะครับ ช่วยกัด อีกหนึ่งโกนะครับเออตอนนี้อกทำตายด่างนะครับ ตอนนี้ทำตายด่าง ช่วยกัด โอ้นี่กล่าว อืมนี่ออกเรื่องกันเลย มาดู ช่วยกัด นั่นเพื่อนๆเลย กับผมอย่าไม่เอาไปก่อนนะครับเพราะว่าที่บ้านก็ลุยมาแล้ว แต่ว่านี่ มีทิศ คือรุ่นด่างได้หมดนะครับ ทำฟรีเลยพญาจงอางเนี่ย เนี่ยครับ มีคนตามผมมาหลายคนเลยนะครับว่า ติดต่อผมได้ทางไหนผมบอกว่าทางลิงก์ใต้เฟซเลยนะครับแต่ว่าเขาข่าวห้าไม่ถูกนะครับแต่คลิปนี้เดี๋ยวผมจะลง ผมจะลงอ่าชื่อเฟซบุ๊กไว้ให้นะครับหน้าจอเลยนะครับหน้าจอคลิปเลยนะครับ จะ ตามมาเลยนะครับไม่ต้องพูดมาก นี่ว่าตัวเองแล้วนี่ เอ้าเพื่อนๆตามมาดูนะครับ บอกอะไรด่างแปลกๆแล้วนะครับ ผลนี่อากาศเดี๋ยวตัวนี้ มังรีด่างนะครับ นี่ครับ ช่วยอากาศนะครับนี่นี่นี่มันมีใบด่างอยู่ใกล้นี่ใกล้นี่มีหยดข้าวด่างอยู่กันนะครับ นี่ถ้าเอาไปได้ก็คือ ต้องควันออกไปหมด ก็แต่ว่าผมไม่เอาไปนะครับที่บ้านผมมีอยู่แล้วนะครับ นี่ผมใต้เปิ่นๆดูด้วยไหม นี่สีตานี่ข้าวเลยนะครับตานี่เขียวอันนี้ข้าวนี่เขียว แต่ถ้าคนคิดอีเลียงนี่คือควันใบนี้เอาไว้ไหมแต่ถึงเว้นในกลุ่มนี้ไว้นะครับ แต่ผมไม่เอาไปนะครับโอเคครับตามมาเลยนะครับ มาดูนะครับเพื่อนๆมาดูมาดู ผมนี่ก็ช่วยขาดโอ้ยโกรธเลยเลยนะ นี่ เลยพญาจงอางครับ โอ้นี่เลยออกจุดเลยนะครับเป็นจุดเลย นี่มีติดหลุนข้าวไปนะครับหลุนด่าง โอ้ช่วยขาด แต่ว่ายังไม่ตกใจผมนะครับ นี่แต่ว่าช่วย ช่วยในเรื่องช่วย คือที่บ้านผมมีแล้วนะครับพันนี้ นี่นี่นี่เลยเพื่อนๆใบนี้โหดช่วย ใบนี้ก็ช่วย ครับนี่ดู ครับโอเคครับเดินเล่กันโตนะครับ อ๋อโอเคครับตอนนี้ก็พบกับพญาจงอางแล้ว โอ้เสียดายการด ผมนึกว่ามันเรื่องที่ตายมันออกข้าวนะครับไม่ออก โอ้นี่นะครับนี่ออกข้าวเลยนี่นะครับเพื่อนๆมาเล็กเท่ นี่ครับเดี๋ยวผมว่าอะไรอะไรจุดเรื่องเรื่องอย่างไรดีแล้วมันจะออกข้าวไปนี่ แต่นี่หนาวเลยก็ล้างอย่าเสียดายกัด นี่เดี๋ยวมาเลยตอนบุญ โอ้โอ้ผมนับด้วยนะครับ นี่ครับออกข้าวเลย นี่ครับ แต่ใบเป็นรู นะครับโอ้ข้าวเลยพี่ โอ้โหเม็ดนี่โอ้โหโอ้นี่ข้าวเลยนะครับเพื่อนๆมามามานี่อันนี้ดิ นี่ครับใบข้าว นะครับไม่ในขอบมุมข้าว ขอบมุมข้าวนะครับ อันนี้เยอะข้าวเหลือกันนะนี่ก็หลายข้าวเหลือกันนะครับกอนี้ผมเอาไว้ว่า ต้นเล็กนี่นะครับ ต้นเล็กนี้หนึ่งต้น ตอนนี้ต้นไหนเลย เดี๋ยวอันนี้ก็เกือบข้าวเลยนะครับออก สวยขาด เออนี่ก็หามาขาด นี่ครับเพื่อนๆ โอ้ สวย สวยขาด มาเป็นนี่ตะ ตั้งตอนนี้ไปก่อนนะครับโอ้พญาจงอางไปแล้วนะครับ อดใจไม่ไหวขนาดปฏิบัติจังหูมันเร็วนี่ครับ นี่ก็จังหูเลยนะครับที่บ้านแต่ว่าอดใจไม่ไหวนะครับเป็นมันช่วยด้วย ตั้งตัวนี้ไปก่อนนะครับเดี๋ยวแทงพญาจงอางไปเลยนะ แต่พญาจงอางจริงบีไม่จำเป็นต้องแทง ขุด ดึงไปก็มันใจตายนะครับ ผมปลูกไว้จังหูเลยกันที่บ้าน ครับในป่ายางนะครับ หนึ่งวัวนะครับ แต่ก็ นี่เพื่อนๆ อันนี้ยังไม่ถูกไม่ชอบนะครับ ติดรากยางนะครับ อือหืออือหือ ติดอะไร เนี่ยครับ หนึ่งต้นแล้วก็ นี่เดียว ที่ตั้งไว้ใจ โซ่งนะครับ นี่กูเล่นนักเหลานี่
ต้นนี้เป็นลูก
สาม นะครับ สามต้นนะครับเอาไปนี่เพื่อนๆนะครับเอาไปรุ่นด่างนะครับเออนั่นก็ช่วยนะครับ ตายแล้วกูหันนี่เต็มบ้านแล้วนะครับ เต็มบ้านล้านเต็มเมืองแล้วนะครับ ข้อตัวด้วยนะครับบางทีว่าเล่งไม่โผล่ไม่เลยนะครับ คือไม่ได้ เจตนาเล่งพนันครับแต่ว่ามันติดปากเลยนะครับผม ช่วยลาตัวนี้ครับ ดูนะครับ ก็โอเคนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราก็เดินขึ้นไปบนเลยนะครับ เดี๋ยวเดินขึ้นไปบนหัวนู่นเลยนะครับ ไม่เอาเลยนะครับต้นนู้นกระด้างนะครับเดี๋ยวพ่อเลย นู่นต้นนู้นกระด้างนะครับไม่เอาเลยนะครับ ตามมาเลยนะครับ ตอนนี้ก็เกดึงบนชั้นเลยนะครับเดี๋ยวมาเล่พญาจงอางต้นนี้ก่อนนะครับ มีดอกกันมีวัวกันเลยก็กลางเป็นก้าวไปเลยนะครับ เดี๋ยวผมไม่ไหวเลยนะครับเอาไปแล้ว นี่กบกลางเป็นก้าวเลยโอ้ช่วยขาดตัวนี้ เดี๋ยวไว้เจอกันนะครับ ค่อยเหมาทีหลังนะครับผม นี่มีทิศลามถึงกลางในนะครับเนี่ยตัวนี้เนาะ พอแล้วนะครับค่อยเอาไปนะครับ กบกลางก้าวนะครับช่วย ช่วยมากตัวนี้นะครับเดี๋ยวใต้เปื่อนๆเลยจัดจัดสักที ครับมีนอมีอ่าดอกนะครับ ก็โอเคนะครับพอแล้วไปขึ้นไปกับบนว่านะครับยุ่งมาก ครับก็โอเคครับตอนนี้ก็ถึงบนชั้นเลยนะครับผม บนชั้นเขาเลยนะครับ ก็ตอนนี้นะครับเดี๋ยวผมกล่าวว่าเดี๋ยวเดินลงไปทางนี้นะครับไปออกป่ายางเหล็กข้างหน้า แล้วก็เราไปเดินหน้าเรื่อยๆกันนะครับ ตามมาเลยนะครับตามมาเลย มันดังเปเลยนะ นี่กันนู่กันนะครับ มันไม่มีด่างนะครับ นู่ก็บ่เยอะร้อยนะ ก็โอเคนะครับเดี๋ยวเราเดินขึ้นไปทางนี้วะ เวียนไปนู่น ก็โอเคครับตอนนี้ก็ได้นั่งพักให้หายเหนื่อยครับสักประมาณสักสิบนาทีนะครับผม มีคือนั่งกินน้ำกินไรนะครับกินน้ำกินเหนียวกินนุ่ม ครับแล้วก็ตรงนี้เดี๋ยวผมนั่งก็คือเป็นป่ายางนะครับ ยุ่งโคตรมากเลยนะครับเพื่อนๆโอ้ แต่ก็ข้างๆเป็นป่าปาล์มเล็กนะครับ แต่ตอนนี้ผมเห็นต้นปาล์มสักต้นนะครับ นี่ครับ หมูตะกิดแล้วนะครับ นี่ครับไม้ด่างนะครับ นี่นะครับ แล้วก็พญาจงอางด่างนะครับนิดนึง นี่กระด้างนะครับใบนี้ นี่กระด้างนะครับ นี่กระด้างนะครับ ครับสวยนะครับจุดนี้สวย ก็โอเคครับเดี๋ยวผมกินน้ำกินท้ายเสร็จแล้วก็ไปเดินกันต่อนะครับผม ก็โอเคนะครับตอนนี้คือได้พบกับต้นอะไรชูนะครับแปลกประหลาดนะครับตรงที่ นะครับ อันนี้กำเนิดของมันไม่ไม่ไม่ต้องที่แบบนี้นะครับ แต่ตอนนี้ต้องที่ เลยอ่านก้าวแล้วนะครับตอนนี้ เอาไม้ตากลง ไม่เอานะ แต่ตอนนี้ช่วยไหมครับเพื่อนๆไม่รู้ตัวไหนเลยเคยรู้จักมั้งนะครับคอมเมนต์มานะครับ ช่วยช่วยช่วยตอนนี้ตอนเละตอนอื่นนะไม่มีตรงที่นะ เห็นไหม ตอนนั้นด่างนะครับ ตามมาเลยนะครับ เรื่อยๆและมีพิษรุนนะครับต่อเดียวข้างหน้าเป็นปลากล้วยเถื่อนนะครับ เพื่อพบด่างมั้งนะครับวันนี้ นี่ก็ขึ้นลูกควน ลูกสีทองเลยนะครับต่อเดียวลูกสีตาม ข้างหน้านะครับ ก็โอเคครับเพื่อนๆตามมาดูหลานะครับ ตรงนี้พญาจงอางแล้ว อ่าเสียดายอากาศตัวนี้ใบเป็นรูนะครับนี่นี่นี่ก็ออกนั่นเลยโอ้นู่นเลย แผ่นกลองไปเลยแต่อย่างงูเม็ดนี่ โอ้ มันต่างเฟเลย โอ้นี่ พญาจงอางล้วนๆนะครับ ดุงมาเลยครับตรงนี้ นะครับดูอ่ะ โอ้สุดยอดมาก นะครับเดี๋ยวเราแค่เดินไปดีว่านะครับยุ่งครบกันมาแล้วนะครับผม ตามลงมาเลยนะครับ ก็โอเคครับตอนนี้ก็ถึงป่ากล้วยเถื่อนแล้วนะครับตามมาดูนะครับ นี่ครับมีเยอะแยะเลยนะครับ เดี๋ยวว่าด่างไม่รู้มีไหมครับตอนนี้ใบถ้วยขาด อืมร่างใบที่ม่วงเลยนะครับ เห็นยัง โอเคครับเดี๋ยวเดินเล่เรื่อยๆนะครับเดี๋ยวถ้าว่าเกิดผันปลื้อนะครับที่ว่าหน้ารุนนะครับเดี๋ยวผมจะถ่ายดูอีกทีนะครับผม โอเคนะครับ อุ้ยเพื่อนๆ มาทีนี้ของเทนะครับ โอ้สวยไหมเพื่อนๆโอ้ดังดังดัง โอ้งามครับ ใครรู้จักมั้งครับตัวนี้เลยตัวนี้ผมเอาแน่นอนนะครับ โอ้ตาโลเลยผมเห็นกล้องดังแบบนี้ตึง โอเคครับเดี๋ยวจะสั่งตัวนี้ไปก่อน ไม่ได้ตัดนะครับตั้งไว้ เอาครับจับมีดก่อน ปุ๊บ ตัวนี้ต้องการน้อมอย่างนี้นะครับ เป็นด่างที่สวยงาม โอ้นี่เพิ่งเห็นแล้ว ไม่รู้ไม้เลยนะครับ สวยแหละแต่ว่า อืมเพื่อนๆดูนะครับ โอ้ สุดยอดนะครับ สวยไหมนะครับ เพื่อนๆว่าสวยไหมใครรู้จักมั่งว่าต้นเรยคอมเมนต์มาด้วยนะครับ ครับได้ของดังเยอะแยะเลยนะครับวันนี้ เดี๋ยวก็เดินเล่กล้วยลงไปปลางๆนะครับกล้วยกล้วยป่าด่างนะครับกล้วยเถื่อน นะครับนี่โจตะกิดลาวหมูตะกิดลาวหมูเราตั้งเลยนะครับ อันนี้กระด้างอันนี้กระด้างนะครับอืม โอเคนะครับเดินตามลงไปก็ล้างนะครับ เดินไปเรื่อยๆนะครับผม โอเคครับตอนนี้ก็ผมได้เดินลงมาจากปักหนึ่งเลยนะครับ แล้วก็นี่มีกล้วย ปลานะครับช่วยๆพี่ ดี นี่เรื่องอื่นเรื่องไกลนะครับถ้าปนเสื้อรักผมนะครับอย่าเสียใจนะครับรองเท้ากาดได้เลยนะครับผม อืมเรียบร้อยเลยนะครับ ก็โทษนะครับเพื่อนๆที่ว่าใต้รองเท้าไว้เลย แต่ปนเสื้อนะครับ รองเท้ารายคาดผลนะครับ นี่ด้วยนะครับเพื่อนๆ ใครที่ชอบก็คอมเมนต์มาเลยนะครับสวยนะครับ นู่กันนะครับโอ้นู่ห้ามอย่างเร่งนะครับ เออ มือไม่ว่างนะครับต้องใจตีนนะอู้ห้ามขาดตัวนี้ นะครับเพื่อนๆ นี่ นี่โอ้ห้ามครับ งาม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 ตัวน้อนี่งามนะครับ อืม อืม สวยขาดนะครับน้อนี้ อืมเพื่อนๆดู ห้ามร้อยหน่อยเมียเนาะ โอ้สวยขาดนอนี่นะครับ เดี๋ยวผมก่อยขึ้นเหมาวันหลังนะครับเพื่อนๆดูไปก่อนนะครับ อืม นะครับงามครับนอนี้ อ่า วันนี้คือเต็มหมดแล้วนะครับ ผมตีเอาอันนี้ เดี๋ยวไปเลยว่า มีแต่ได้ไหม นะครับเดี๋ยวเพื่อนๆเดี๋ยวพูดไปเลยว่านะครับ เออช่วยอากาศ โอ้โหแต่งมือเลย เลย นะครับเพื่อนๆโอ้ถูกนอเลย นะครับดู ห้ามขาด ใครสนใจนอนี่ก็คอมเมนต์มาได้เลยนะครับ เอานะครับเดี๋ยวควักไปตีเมียก่อนนะครับ นะครับเดินลงมาได้เลยนะครับ พูด กินแรกเลยนะครับกินไปกินมา สปอนเซอร์ผมอย่ากังวลนะครับดูกับรองเท้า รองเท้าทุนอากาศ ฟังได้เลย โอเคครับนะเพื่อนๆเดี๋ยวก็มาดู ตอนนี้นะครับขี้มิ้นนะครับขี้มิ้นด่าง ใครเคยเห็นมั้งนะครับนั่นนะช่วยขาด แต่ว่าใบมันยับเยี่ยวมาแล้วนะครับ ขี้มิ้นด่างครับหลายต้น แล้วก็เดินมาเรียกกล้วย อ่าก็เรียกเรียกกล้วยเสือพรานนะครับ แต่ผมมันผมว่ากล้วยเถื่อนนะแต่ว่ามีคนเม้นมานะครับว่าในคลิปผมว่าเสือพรานนะครับ เดี๋ยวผมพามาเลย ตั้งใบสีม่วงไม่ไปไหนเลย แต่นี่ก็การแดงพี่นะครับ เนี่ยครับ สีม่วงนะครับ นี่ก็มันนะครับ นี่นะครับ สวยไหมครับเพื่อนๆนี่มันปีนะครับแต่นี่ไม่มีลายชัดนะครับนี่ต้นเล็กดิ ไม่ช่วยครับ ต้นเล็กนี่ครับ ครับโอเคนะครับ ใครที่ว่าติดตามผมเลยคลิปผมจนจบนะครับ ดูนะครับผมได้ไม้ด่างนะครับแล้วก็ได้เสื้อพลานนะครับ ลังแดงหนึ่งต้นนะครับสวยมากนะครับน้อนี้ แล้วก็ได้ไม้ด่างหนึ่งต้นนะครับไม่รู้ไม้เลยแล้วก็เป็นไม้อีกหนึ่งต้นนะครับด่างแล้วก็พญาจงอางด่างนะครับสามสี่ต้นนะครับ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ พบพบกับผมไหมคลิปวิดีโอหน้านะครับผม วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ